สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของเลขเด็ดหวยดัง เช่นเคยนะครับกับเลขเด็ดหวยดัง Channel เอฟ เจ นะครับประจำค่ำคืนวันนี้ นะครับ วันนี้จะนำเสนอในส่วนของ สรุปล่าง นะครับสรุป สองตัวล่างเด่นล่าง นะครับสารพัดล่าง ก็สวัสดีนะครับไปทั่วไทยทั่วโลกนะครับทั้ง อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ ทักทายกันไปนะครับในส่วนของวันนี้ วันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์วันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ เราก็จะได้คัดสรรในส่วนของตัวเลขนะครับเลขล่างมือนี้ครับล่างล้วนๆบ่เกี่ยวกับพังนะครับสองตัวล่างเด่นล่าง จับคู่ล่างเอาสารพัดเลยนะครับ ก็จะได้เฮ็ดคลิปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับแอดนั่งคัดข้อมูล นะครับเพราะรอบนี้เยอะนะครับ เยอะขนาด เยอะขนาดไหนเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ลองมาดูกันว่าเยอะขนาดไหน เริ่มจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับอ่ะสรุปไปเลยถือว่าสรุปเนื้อหาของล่างไปเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้ อี พี ที่หนึ่งก็ แอดนำเสนอไปตั้ง อี พี ที่หนึ่งก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกที่เดินดี ไม่หลุดแล้วในงวดที่แล้วมานะครับในงวดที่หนึ่งตุลาบหลุดนะครับ ว่าจะเป็นวราเลศนะครับเด่นล่างเดินดีสูตรนี้นะครับสูตรนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ใครจะไปใช้ก็แล้วแต่นะครับ นะครับชบโรดนะครับคนอังคารนี่ก็เดินดีประจำ วันนี้มาหมดทุก หัวละแหงทุกท่านแล้วนะครับ ของคานนี่ก็โอเคผ่านนะครับ H A C K ก็ผ่านอ่ะ นี่คือ อี พี ที่หนึ่งแล้วก็มา อี พี สองรอบหนึ่งรอบสองนะครับเมื่อนี้รอบสามปิดท้ายรายการก่อนหวยออกวันที่สิบหกตุลาคมพี่น้อง อี พี สองก็ อี พี แรกเด่นไปที่สอง สาม ห้านะครับสอง สาม ห้า สำหรับ อี พี ที่หนึ่งหรือรอบที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่สองเพิ่มเติมมาอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ อีกสิบสำนักสิบ เซียนนะครับทั้งสองตัวทั้งสามตัวสี่ตัว นะครับทุกรูปแบบเลยใน เลขเด่นนะครับล่างก็ได้ชัดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือเก้านะครับ ในส่วนของวันของเมย์นะครับของหนูน้ำทิพย์ ของ เทพบรรลือนะครับรวมถึงเด่น ล่างเดินดีด้วยนะครับแล้วก็จับตัวสองตัวสามตัวออกมาได้เก้า เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สองกับสาม รอบนี้ก็ จับคู่กันด้วยนะครับจะมีสอง สาม ห้า สาม สาม ห้านะครับ ห้า เก้า เก้า ห้าเด่นเป็นสี่นะครับสอง เก้า เก้า สอง สาม เก้า เก้า สามนะครับ เรามาดูที่ว่ารอบนี้ บรรดาเลขที่ นำเสนอไปแล้วนี่ครับยังสิคงอยู่ขนาดใดหรือจะเพิ่มเติมแบบใดนะครับวันนี้ก็เพิ่มเติมข้อมูลที่ส่วนที่เหลือที่ยังไม่มานะครับ ส่วนที่ยังไม่มามีแอดดังเมสไซนะครับมาล่าสุดของ เอส บี เดินดีอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงของแอดแสงเดือนนะครับ รอบนี้มีให้เห็นข้อมูลนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยว่าเห็นข้อมูลเล่านะครับ รอบนี้ข้อมูลมานะครับแอดเพิ่มเติมมาแอดอาจารย์คมนะครับ อาจารย์คมของ Apple นะครับแจ็คพอตมาแล้ววินดี้นะครับ ครบถ้วนกระบวนความทั้งหมด ยี่สิบสี่ สำนักพี่น้อง ทั้งหมดทั้งปวงทั้ง สาม อี พี นี่นะครับ ยี่สิบสี่ สำนักนำกันนะครับ ยี่สิบสี่ สำนักด้วยกันนะครับ ใน ยี่สิบสี่ สำนักนะครับ สำนักล่าสุดที่มานี่ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ล่าสุดก็ได้ สอง ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมมาที่ แปด กับ เก้า นะครับ เพิ่มเติมมาที่ แปด กับ เก้า สอง ยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมมาที่ แปด กับ เก้า นะครับ แล้วก็เรามาดูว่าข้อมูลที่มันจะเหลืออยู่นะครับ ฉะนั้นตัวเลขที่จะปรากฏนะครับ ตามคะแนนแอดไลน์เบื้องแล้วนะครับ สองนี่มาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ส่วนเขาที่โพหน้าโพตามาบอนี่แอดก็ตอบบ่ได้นะครับ ส่วนตัวที่ตามมาก็จะเป็นสามนะครับ ส่วนตัวที่จะตามมาอีกตัวหนึ่งก็คือ ห้า หก แล้วก็เก้านะครับ หกมาทันหมู่ทันพวกในบาทสุดท้ายพี่น้อง หกมาทันเพื่อนในบาทสุดท้ายนะครับ จริงๆก็มีแปดนะครับ แอดเอา เอามาควบรวมกันด้วยแปดแต่ว่า เอ้าไหนไม่ไม่มาแล้วก็เอามานะครับ มีแปดอีกตัวหนึ่งแต่เด่นนะครับ เด่นหลักๆไปที่สองตัวนี้นะครับ <coughs> สองกับสามตัวนี้ ซึ่งยังคงเส้นคงวานะครับบ่หลุดไปใส่สองสามสองสามสองสามสามสองอยู่นี่ <laughs> แต่ว่าไม่ต้องไปนำซื้อดอกพี่น้องเอ้ยนะครับก็จะบ่จับคู่กันดอกสองสามสามสองนี่เพราะว่าไปหาซื้อใส่ก็บ่ได้แล้วตอนนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ก็ดีบ่ว่าจะเป็นเทิงเทิงฟ้าเทิงอากาศนะครับใต้ดินบนน้ำก็จะเมียนมากหมดแล้วล่ะ <laughs> สำหรับสองสามสามสองนี่อย่าอย่าไปคิดเถอะเขาที่ออกก็ออกปล่อยเขาออกรถนะครับ แล้วมังเรียบร้อยครับหรือใครเอาไว้ที่ต้นงวดก็ก็ดีไปนะครับ ถ้ามาก็ก็มาแต่ว่าแอดคิดว่าบ่มาดอกนะครับ คิดว่าบ่มาดอกหรือจะยังไงก็บ่รู้นะครับ <laughs> หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เด่นล่าสุดคือ แปด สอง เก้า นะครับ จะเพิ่มเติมมาอีกตัวเจ้าตัวเนี้ยหกกับแปดนะครับ หกกับแปดในส่วนของเด่นทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เอส บี นี่ยังไม่หลุดนะพี่น้อง เอส บี ยังไม่หลุดนะครับ แต้มอยู่ใส่ละ ข้อมูลหลายๆจน จนลงมองสิไหวครับ <laughs> เออ มาแล้ว เอส บี มาแล้วนะครับ เอส บี นี่เดินดีนะครับ รอบที่แล้วก็ผ่านนะครับ รอบนี้ สาม สอง สาม ห้า หก นะครับ ของวินดี้นี่ผ่านสม่ำเสมอ ยังไม่หลุดสักทีนะครับ ยังไม่หลุดสักงวด ไม่หลุดสักที เนี่ยวินดี้นะครับวินดี้เจ้านี้นะครับวินดี้คือเจ้านี้นะครับ ส่วนของวานเรศก็เสนอไปแล้วนะครับ เอ่อคนอังคารนี่ก็เดินดีอยู่แล้วนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ก็จะมีวินดี้นะครับ เอช บี คนอังคารนะครับ แล้วก็แสงเดือน แสงดาว แสงเดือน ขอบคุณไปทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ทุกสำนักเลยนะครับ ที่ส่งข้อมูลให้เราได้มาอ่ะประเมินผลในส่วนของล่างนะครับ เด่นล่างก็ดี หรือในส่วนของจะจับเอามาจับคู่กันก็ดีนะครับ เด่นล่างเดินดียังไม่ผิดอ่ะผิดไปงวดหนึ่งนะครับหลุดไปงวดหนึ่งก็ไม่เป็นไร <coughs> นะครับมีก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะทั้งหลายทั้งปวงมาสรุปกันพี่น้องวันนี้สรุปกันจริงๆเวลาอาจจะใช้หน่อยนะอย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากันเด้อในส่วนของเวลาอย่าไปจำกัดจำเคียมอะไรเวลานะครับถ้าไปจำกัดจำเคียมมากมันก็จะไม่รายละเอียดอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับรายละเอียดจะไม่ครบถ้วนแอดจับมาทั้งหกตัวเลยนะครับจับมาทั้งหกตัวเอามาให้ดูกันเลยว่าถ้าสองมาจะมากับตัวไหนถ้าสามมาจะมากับตัวไหนถ้าหกมามากับตัวไหนถ้าห้ามาแปดเก้ามาได้ทั้งหมดสิบห้าชุดนะครับสิบห้าบ่นับเบิ่งก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแม่นครับสิบห้าชุดนะครับสิบห้าชุดในสิบห้าชุดที่เพิ่งว่ามันหลายพี่น้องนะครับที่เพิ่งว่ามันหลายหรือว่าผู้ใดมีตัวคัดเอาไปคัดเองก็ได้นะครับใครมีตัวคัดดีๆคัดเจ๋งๆคัดดังๆเอาไปคัดเองก็ได้นะครับไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าจะให้ทางช่องช่วยดูข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับในส่วนของว่าตัวใดเป็นตามาบ่เป็นตามานะครับ ครับผมจะเพิ่งว่าเลขมันหลายนะครับเลขมันหลายก็บ่แม่นว่ามัน มันสิบ่มีตัวแยกตัวเบิ่งนะครับ คนว่าโอ๊ยหลายปานนี้เมื่อเข้า สิบห้าชุดก็ไม่ถือว่าเยอะนะในในร้อยตัวสิบห้าตัว มันซื้อหมดก็บ่ขาดทุนพี่น้องไปกลับก็สามสิบชุดจังได๋ก็บ่ขาดทุนครับแต่ว่าบ่ บ่คือผู้อุตริซื้อหลายปานนั้นดอกตินะ <laughs> นะครับสิบ่ไปอุตริซื้อหลายปานนั้นดอกติครับแอดได้ทำทั้งเอาตัวแต้มตัว นะครับแต้มรอบนี้นะครับ แต้มงวดนี้มี แต้มเด่นๆอยู่ ก็คือ สอง สาม เจ็ดนะครับรอบที่แล้วมีสี่ เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ดนะไม่ใช่สี่ เก้า แปด รอบนี้เหลือแค่นี้นะครับแต้มสอง สาม เจ็ดเอาไปคัดได้นะครับเอาไปคัดเองก็ได้นะครับ อันนี้แต้ม ที่สามารถจะเดินได้ในรอบนี้นะครับ แล้ว มีอีกเจ้าหนึ่งที่จะมาชนด้วยนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ชุดที่ยังไม่ผิดมาหกงวด ติดๆนะครับ แอดดังเมไซก็ดีแอดกุ้งก็ดีนะครับ ซึ่งแอดก็ชนไปแล้ววันนี้ก็จะมาวงกลมด้วยว่า น่าจะเป็นตัวไหนนะครับอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาวงเพื่อน ซึ่งจะมาจับควบรวมในตัวนี้หมดเลยนะครับทั้งสารพัดรูปแบบนะครับจะได้ตัวไหนออกมามาดูกันนะครับ <coughs> ที่จะได้ตัวออกมาก็จะมี สองหกตัวนี้พี่น้อง สองหก เอ่อ สามห้า นะครับ สามเก้า นะครับแล้วก็ หกเก้า อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แล้วพี่น้องอาจจะเบิ่งออกอยู่เนาะ หกเก้าแปดเก้า นะ มีหาตัวเท่านี้พี่น้อง ถ้าจะกันไม่มีตัวกันมีแค่นี้นะครับในสิบห้า หลุดออกไปห้านะครับจริงๆมันมีห้าเก้ามาด้วยเลยพี่น้อง จริงๆมันมีห้าเก้าไอ้ตัวนี้มาด้วยนะ ก็จะมีสองหกตัวนี้เออสองหกตัวนี้นะครับ สามห้าตัวนี้ สาม เก้าตัวนี้นะครับ หกแปด แล้วก็เก้าแปดตัวนี้นะ ถ้าจะใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของล่างรอบนี้ ส่วนที่ใครชอบตัวอื่นไม่มากกันนะครับสอง สาม สาม สองก็ยังติดอยู่ นะครับจริงๆก็ติดอยู่นะครับแต่ว่าติดแบบ ล่อแร่นะครับติดแบบล่อแร่ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคือไม่มีซื้อไม่มีขายแล้วล่ะนะครับไม่มีไม่ไปย้ำมันมาก เราก็เอาตัวที่มัน บ่อ่านบ่บ่เต็มเลยพี่น้องมามาซื้อกันนะครับ ก็สรุปได้ว่าจากที่เด่นทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็จะได้ชุดที่จะใช้งานก็จะมี สิบห้า ชุดนี้นะครับ เด่นไปที่สุดคือ สอง กับ สาม ตัวนี้นะครับ สอง กับ สาม ตัวนี้ ตัวประกบก็จะมี ห้า หก เก้า แปด ตัวนี้นะครับ ของทางช่องนะครับ ก็สรุปได้ตามข้อมูลที่เราจะไปวิเคราะห์ประเมิน ส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ในส่วนของที่ทางแอดกุ้งก็ดีทางแอด ดังเม็ดทรายก็ดีนะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ ถ้าแอดดังเม็ดทรายเนี่ย ตามแอดดูแล้วก็จะมีตัวนี้ครับในส่วนของแอดดังเม็ดทรายนะ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ กันบีตัวหนึ่งก็ตัวนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเหมือนกันนะครับ ของแอดกุ้ง แอดกุ้งก็ไม่จะต่างกันนะครับ แอดกุ้งก็ก็จะไม่ต่างกันไปมากนะครับ แต่แอดกุ้งนี่จะดีอย่างเขาจะเป็นตรงๆนะครับบ่อ้อมค้อม <laughs> มันตรงๆอ่ะพี่น้องว่าเป็นแบบถ้าสี่สามสามสี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเก้าก็จะเป็นสี่เก้าตัวนี้นะครับ เก้าแปดแปดเก้าก็จะเป็นตัวนี้ แปดเก้าเก้าแปดนะครับแปดเก้าเก้าแปดแต่ของแอดกุ้งก็จะเป็นศูนย์เจ็ดนะพี่น้องหนึ่งหกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้แหละแปดเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งหกสี่เก้าแปดสี่สามเออใช่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าแอดกุ้งมีห้าตัวนะพี่น้องแอดกุ้งมีห้าตัวเอ่อแอดดังเมสไซมีห้าตัวเหมือนกันนะครับแอดดังเมสไซก็จะมีห้าตัวตามวงตัวนี้นะใครแคปได้ก็แคปนะครับ นี่คือล่าสุดถึงที่สุดแล้วนะครับของ สิบหก ตุลานี้นะครับสำหรับล่างทั้งตรงทั้งไม่ตรงนะครับ ทั้งตัววิ่งนะครับ ทั้งตัววิ่งด้วยเก้าก็เด่นเด่นมากนะครับ ตัวเด่นเก้าเด่นค่อนข้างจะเยอะเลยแหละนะครับเก้านี่ก็เป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเก้าก็เป็นอีกตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะแล้วจะให้ดูข้อสังเกตอะไรบ้างสำหรับล่างเราที่ที่เขาไม่เคยหลุดเลยก็จะมีของของ เอส บี ตัวนี้นะครับ เอส บี นี้เดินดี เอส บี ก็จะมีประมาณนี้นะครับสอง สาม ห้า หกนะเอ่อคนมีกระตังคนมีกระตังคนมีตังนี้มีสองตัวนี่สองกับสามเหมือนกันนะครับแล้วก็คนวันอังคาร ตัวนี้นะครับ ก็มีสองสามหกเหมือนกันนะพี่น้อง แล้วก็ตัวสูตรนี้ก็ไม่หลุด ไม่ค่อยหลุด ส่วนส่วนเขาจะมาตัวไหน เรามาดูกันอีกทีนะครับ เนี่ยเลขเลขเด่นๆมันก็จะมีตัวนี้นะครับพี่น้อง บางคนยิ้มใส่เราสามสองสองสาม จะไปยิ้มมันแบบสองสามมันไม่ขาย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะครบถ้วนในข้อมูลที่แอดนำเสนอเนาะ พยายามจะไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ เลขดับเอาเราพี่น้อง ไม่ใช่เลขดับแอดบอก นี่คือดับทั้งหมดนะ นี่คือเลขดับทั้งหมดเลย ใครมากเอาไปใส่เอาไปใส่เด้อพี่น้อง เยอะ อันนี้ไปกับห้าสิบชุด แอดแสงเดือนแอดแสงเดือนนี่ดับดีเลย ใครอยากได้นะแอดไม่เขียนระบุให้หรอกใครอยากได้มันตัวเล็กนะเอาไปดูเอง เนี่ยดับ รอดอยู่ตัวเดียวคือเก้านะส่วนเลขดับ รอดตัวเดียวที่เก้า สามเก้ามันจะเป็นไปได้บ่พี่น้องนะครับสามเก้า แปดเก้าเก้าแปดนะครับแต้มเจ็ด อันนี้แต้มเจ็ดอันนี้แต้มสอง ตัวนี้แต้มแปดนะครับอาจจะไม่ไม่น่าสนใจก็ได้นะครับ อันนี้แต้มห้า นะอันนี้แต้มเจ็ดนี่มีสองตัวนี้ มีแต้มเจ็ด แต้มสอง นะครับผู้ใด เบิ่งบ่จบคลิปเสียใจด้วยเด้อ <laughs> วงตรงนี้เด้อ เออ นะ มีแค่นี้นะครับสามตัวแค่นี้ โล่งโจ้งสำหรับล่างนะครับถ้าจะเอาแบบแคนแคนแบบทุนหน่อยๆนะครับผู้ใดมักหน่อยๆ ใครมักทุนหลายก็เอาตัวนี้นะครับ ใครมักทุนหลายก็เอาตัวนี้ นะครับ หรือใครมักทุนเยอะก็เอาประมาณนี้นะครับ ใครมักทุนหลาย นะครับ ใครมักทุนหลายก็เอานี่นะครับ ใครมักทุนหน่อยก็เอานี่ นะ ตามสบายพี่น้อง <laughs> อ่ะถ่ายคลิปนี้เขาไม่อย่างละสรุปแบบคักๆแล้วกินเวลาไปประมาณสักสิบ โอ้ ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอกน่าจะ พอประมาณพอกันดูกันได้นะพี่น้องแอดก็ไม่อยากใช้เวลาเนิ่นนานคนจะ เบื่อแต่ก็พยายามจะ อธิบายให้มันกระชับที่สุดนะครับถ้ามาเขียนตัวนี้โอ้ยาวอะ หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้มีโชคมีลาภสำหรับ สองตัวล่างนะครับประกาศผลสองตัวล่างวันที่สิบหก ที่จะถึงนี้เหลืออีก สองสามวันก็จะได้ประกาศผลแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ข้อมูลนะครับ ในส่วนของล่างไปนะฮะ อ่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ถ้าคลิปนี้นะครับมี ประโยชน์ก็อย่าลืมกดใช้กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเด้อกับทางเลเด็ดหวยดังครับ รวมถึงแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับ นี่เราสรุปกันแล้วนะครับสรุปของล่างนะ คลิปต่อไปก็จะเป็นของบนล่างแล้วพี่เนี่ยเนาะบนล่างแอดก็จะพยายามหาคู่ให้ได้ที่สุดนะครับต้องใช้เวลานิดนึง ยังเว้นแอดเหตุงานเหตุการณ์นะครับบ่ค่อยมีเวลามานั่งเฮ็ดเฮ็ดยามมื้อคืนเอานะครับ ก็พยายามจะสรุปให้ได้แบบชัดเจนมากที่สุดนะ แบบชัดเจนมากที่สุดที่เราที่ทำได้ พรุ่งนี้ก็บนล่างนะครับเราจะมีเลขวงในอีกสองสามเจ้านะครับ สรุปกันวัน ตอนเย็นของวันที่สิบห้านะครับ ตอนเย็นวันที่สิบห้าสรุปวงใน วิ่งไม่วิ่งวิ่งตัวไหนบ้างนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ โอเค ถ่ายคลิปแล้วก็อวยพรให้ทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีสุข อย่าเจ็บอย่าจนมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมถูกหวยรวยลอตเตอรี่ไปด้วยกัน โชคดีเป็นของท่านทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ